สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Wonder P ก็จะมาพาทำรัดข้อพวงมาลัยนะคะ ซึ่งก็คือตรงส่วนข้อต่อตรงนี้นี่เองค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำในส่วนของรัดข้อสีเขียวกันก่อนนะคะ โดยจะทำทั้งหมด 2 วงแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวจำนวน 3 เส้นนะคะ 1 เส้นให้เราพับครึ่ง ตัดแบ่ง 2 ส่วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็พักไว้แล้วก็จะใช้อีก 1 เส้นเป็นแกนกลางนะคะ เอามาวางทาบกับ ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้นะคะ และอีก 1 เส้นนะคะ เราก็จะนำมาพัน รอบ แบบนี้นะคะ เราจะใช้ความยาวประมาณ 1 เส้นนะคะ 1 เส้นครึ่ง อันนี้คือเส้นแรกนะคะ แล้วก็ เหลือไว้ประมาณ นี้นะคะ เพื่อที่จะนำมาต่อ อันนี้ก็คือครึ่งเส้นที่เราตัดแบ่งไว้นะคะ นำมาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็บิด2รอบ แล้วก็แหวกออกแบบนี้ค่ะ แบะออกนะคะ แล้วก็หมุนทับไปเลยค่ะ ดันให้มันลงด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ ม้วนทับไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ แล้วก็ม้วนไปให้สุดนะคะ
เสร็จแล้วก็ดึงไม้เสียบลูกชิ้นออกนะคะ
แล้วก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงส่วนของข้อต่อตรงข้อต่อนะคะ แล้วก็ใช้ ตรงนี้มันจะมีปลายลวดโผล่ออกมานะคะ แล้วก็ใช้ ไม้ดันลงไปนะคะ แล้วก็ใช้มือบิดเกลียวนะคะ โยกหน้าโยกหลัง เดี๋ยวมันก็ พอดีเองนะคะ เดี๋ยวมันก็เข้าล็อกของมันเอง ถ้าเกลียวมันห่างไปนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ช่วยดันดัน บีบบีบแบบนี้นะคะ พยายามอย่าให้ปลายลวดมันโผล่นะคะ เดี๋ยวมันจะทิ่มมือ จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรูด ลงมา ให้มันอยู่ด้านปลายนิดนึง ให้มันเหลือปลายโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็รวบปลายทั้งสองด้านเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ตีวง ค่ะ ลองวัดดูกับ อีกวงหนึ่งนะคะ ให้มันเท่ากัน จากนั้นเราก็บิด2รอบ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกไป แล้วเราก็รูดเกลียวลงแบบนี้ค่ะ รูดลง แล้วก็เอามือ แหวกออกแบบนี้ค่ะ กดปลายลง ให้มันมุดเข้าไปในสปริงนะคะ ซ่อนเงื่อนนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ รัดข้อสีเขียวก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของ รัดข้อสีฟ้าค่ะ ตัวนี้จะเกลียวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เราก็จะใช้ เมจิกสีดำนะคะ มาเป็นแกนกลาง แล้วก็ม้วนเกลียวรอบ แกนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ลวดกำมะหยี่ทั้งหมด ในการพันเกลียวนะคะ ใช้ 3 เส้นค่ะ นี่ก็ต่อเหมือนกับตัวสีเขียวเลยนะคะ นี่เป็นเส้นที่2ค่ะ เหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราดันดันดันให้ลงด้านล่างนิดนึง ต่อไปค่ะ เรามาต่อเส้นที่3กันนะคะ นี่เป็นเส้นที่3ก็ต่อเหมือนกันเลย แล้วก็หมุนเกลียวค่ะ จนสุดเส้นเลย จากนั้นก็รูดออกแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ลวดกำมะหยี่สีฟ้าอ่อน2เส้นนะคะ สอดเข้าเป็นแกนกลางอย่างนี้ เหตุผลที่ไม่ได้สอดไปตั้งแต่ทีแรกเมื่อตอนพันเกลียวเหมือนของอันสีเขียวนะคะ สีเขียวมันรูมันเล็กนะคะ มันจะสอดทีหลังยากนะคะ ก็เลยวางหน้าไปกับแกนกลางนะคะ ส่วน สปริงสีฟ้ามันวงใหญ่นะคะ เราก็เลยมาสอดทีหลังได้ พยายามดันให้มัน เรียงชิดกันนะคะ อย่าให้มีช่องว่าง แล้วก็รวบปลายทั้งสองด้านเข้าหากันนะคะ แบบนี้ ลองเอารัดข้อสีเขียวมาวัดดูนะคะ สีฟ้าต้องใหญ่กว่า1ระดับนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ นำมาไขว้กันแล้วบิดค่ะ แบบนี้2รอบ จากนั้นก็ ตัดปลายค่ะ ไม่ต้องให้มันเหลือยาวมากนะคะ แล้วก็ พับลงค่ะ แล้วก็สอดค่ะ เก็บปมรอยต่อนะคะ แบบนี้ แล้วก็พยายาม ดันดันอย่าให้เห็นช่องว่างนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบชิ้นส่วนทั้ง3ตัวเข้าด้วยกันนะคะ โดยเรา ก็ยิงกาวร้อนลงไปค่ะ ให้เรายิงกาวบริเวณรอบในนะคะ อย่าให้มันล้นออกข้างนอกนะ เดี๋ยวมันเห็นกาวมันไม่สวยนะคะ แล้วก็ ประกบกันแบบนี้ค่ะ เราจะให้สีฟ้าอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ยิงอีกรอบนึงค่ะ อย่าให้ล้นออกขอบนอกนะคะ ดันให้เกลียวเท่ากันนะคะ โอเค แล้วก็วางเลย แบบนี้ค่ะ ดันให้มันเข้าล็อกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ